สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการทำตัวเก็บสายผ้าใบกันนะครับ มี FC ขอมาว่าให้สอนการทำตัวเก็บสายผ้าใบหน่อย อย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับ เพราะผมก็ไปดูเขามาอีกทีหนึ่ง เอามาปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง แล้วก็จะได้แบ่งปันคนอื่น มาเริ่มกันเลยครับ เหล็กเพลาตัวนี้ผมใช้ขนาด 1 นิ้ว ส่วนใหญ่สายผ้าใบของผมก็จะเป็น 2 นิ้วกับ 3 นิ้ว ผมก็จะทำตัวนี้นะครับให้กว้างให้ใส่ได้ 2 ขนาด ของผมก็จะทำกว้างโดยประมาณ 20 เซน เพราะจะใส่ทั้งสายผ้าใบ 2 และ 3 นิ้ว ตัวม้วนสายของผมก็จะสามารถไปใช้เก็บสายน้ำหยดได้ด้วยนะครับ โลม้วนสายน้ำหยดของผมจะกว้าง 35 เซน ตัวนี้ผมเลยต้องทำให้เลยออกมาหน่อย ตรงจุดหมุนต่างๆ เพื่อลดการเสียดสีเราก็จะใช้ลูกปืน ของผมก็จะใช้ตุ๊กตา 1 นิ้ว เพราะเพลาเราเป็นเพลา 1 นิ้ว ตรงนี้จะเชื่อมเหล็กไว้ เพื่อเป็นตัวผลักโลให้หมุน เหล็กตัวนี้ใช้บูท 1 นิ้ว แต่ตรงนี้มันจะใหญ่ไป เราใช้แค่ประมาณนี้ก็พอประมาณนิ้วหนึ่ง ระยะห่างของตัวตุ๊กตานี่จะอยู่ที่ 30 เซนติเมตร ส่วนสูงจากพื้นจะขึ้นมาอยู่ที่ 97 เซนติเมตร ผมจะทำไว้สำหรับยืนหมุน ก่อนหน้านี้ผมจะทำเตี้ยๆ แล้วเวลานั่งหมุนเอาแล้วมันปวดหลัง ล้อนี่ก็เอาไว้ตามใจชอบเลย ผมเอาไว้ตรงปลาย เพราะว่าผมจะกระดกมันแล้วก็ลากไป ส่วนอันนี้จะเรียกว่าตีนหมุนหรือว่ามือหมุนดี พอดีตอนนั้นยังทำตัวหมุนไม่เสร็จก็เลยเอาตัวนี้มาใช้แทนไปก่อน แต่ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วยังไม่ได้เอามาติด มือหมุนนี้ก็สำคัญ ผมก็จะใส่ลูกปืนทั้งหัวท้ายเลย ตัวแป๊บกลมนี่น่าจะเป็นนิ้ว 2 ครับ นิ้ว 2 นี่ก็จะใส่ลูกปืนเบอร์ 6200 นี่อัดเข้าไปได้เลย ใช้ค้อนตอกลงไปนี่มันจะฟิตพอดีเลย อย่างนี้เวลาเราหมุนมันก็จะลื่นปืดลื่นปืด ข้างบนอีกด้านหนึ่งก็จะยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตร มาดูตัวล็อกโลกัน ก็จะใช้แป๊บกลมเหมือนกันครับที่มันสวมใส่ได้กับเพลา 1 นิ้ว ก็มาเชื่อมเหล็ก 2 อัน แล้วก็เชื่อมน็อตติดเข้าไป เวลาเราหมุนมันจะได้ล็อกได้ ไอตัวแป๊บด้านในเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นนิ้ว 2 หรือว่ายังไง แต่ให้มันสวมกับเพลานิ้วหนึ่งได้ครับ ส่วนท่อนี้ก็เป็นขนาด 3 นิ้ว PVC ที่ผมใช้ PVC อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่า เวลาเราไปม้วนสายมันจะได้ไม่พับครับ ถ้าใช้เฉพาะแกนเหล็กมันก็จะพับ สายมันพับก็มันก็จะขาด ตัวโลนี่เส้นผ่าศูนย์กลางมัน 50 เซนติเมตร ฝีมือทางด้านช่างผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันก็จะบูดๆเบี้ยวๆ ท่านผู้ชมก็เอาไปเป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ